สวัสดีตอนเช้าที่โรงแรมโตเกียวเรซัปโปโร เดี๋ยววันนี้เราก่อนที่จะออกเดินทางเราทานอาหารเช้ากันก่อน ทานอะไรดี
เอาถุงมือ
อาหารเช้าสไตล์ญี่ปุ่นก็จะไม่ค่อยเหมือนกับอาหารเช้าตามโรงแรมในเมืองไทยที่เป็นแบบ American breakfast แต่ก็ทานได้ เราก็จะทานรองท้องไปก่อน
ถุงมือ
นี่ก็เป็นอาหารเช้า
แต่ถุงมือเราไม่
ตะกี้ถ่ายไม่ทันกินไปแล้ว
ใส่เพื่อที่ให้เจนเวลาเอามือออกมากดถ่ายรูปได้
หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังเมืองอาซาฮิกาวะ ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆ เราก็จะไปทาน Ramen ที่หมู่บ้าน Ramen หลังจากนั้นเราก็จะไปสวนสัตว์ ไปดูนกเพนกวินเดินพาเหรดที่สวนสัตว์ ต่อจากนั้นก็จะไปที่เมือง Furano ไปที่หมู่บ้านเทพนิยาย Ningle Terrace แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาพักที่เมืองอาซาฮิกาวะ โปรแกรมในวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ ประเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันละกันว่าแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้าง ในตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้าน Ramen แล้ว สำหรับที่หมู่บ้าน Ramen ก็จะรวมร้าน Ramen ที่ขึ้นชื่อในเมืองอาซาฮิกาวะจะมาอยู่ที่นี่มีประมาณ แปด ร้าน ก็จะมีร้านที่ได้รางวัลมิชลินก็มี แล้วก็ร้านที่เก่าแก่เปิดมาหลายสิบปีก็มี แต่เวลามาที่หมู่บ้าน Ramen นี้ เราบางทีเราเลือกร้านไม่ได้ พอเราเจอร้านไหนว่างเราก็ต้องเข้าไป เพราะว่าไม่งั้นทัวร์จะมาลงเยอะและเราก็ต้องรอนาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินที่ร้านไหน และต้องรอคิวนานไหม ร้านต่อไปอันนี้คือร้าน น่าจะมิสุดะ อันนี้ก็จะเป็นรายการอาหารต่างๆ
อ๋อ มันเป็นชาชูหมู Ramen เพิ่มหมูพิเศษรสเกลือเต้าหู้ Number number six one
Six.
yeah
味噌塩醤油。
อ่ามิโซะ
味噌。
yeah
อัน number one
Number one this.
โอเค อันนี้ซอส Ramen
塩ラーメン。
ซอสหรือมิโซะ
味噌。
มิโซะเหรอ
オッケー。
ตัวอะไรอ่ะ
โอเคเอาเอามิโซะ มิโซะ
味噌。
อ่ะ
ภายในร้าน Ramen ก็จะมีพนักงานอยู่ประมาณแค่สามคน เป็นคนทำซะสองคน คนเสิร์ฟหนึ่งคน บรรยากาศในร้านที่นั่งก็เต็มอยู่ตลอด ด้านนอกก็จะมีลูกค้ามายืนรอคิวอยู่ตลอดเวลา
คนรอคิวพอสมควร มิโซะ Ramen เนาะ อันนี้ของพี่ โอ้ จานเบ้อเร่อเลย ห้า โอ้ พรีเมียมเหรอ
ว้าว
อันนี้ก็เป็น Ramen ปกติ กับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Ramen เพิ่มหมูพิเศษ อันนั้นราคาพันสอง อันนี้ราคาแปดร้อย เดี๋ยวเรามาลองกินกัน มาดูซิว่ารสชาติเป็นไง
ว้าว
ของคุณก็มิโซะเหมือนกันป่ะ โชยุ
ไม่เลือกเลือกมิโซะ
ฮะ มันก็มิโซะเหมือนกันสินะ เป็นไง อร่อยไหม
อืมกินละ
อืม เส้นดูน่าทานเลยนะ เดี๋ยวมาลองกินหมู สงสัยท่าทางจะกินไม่หมดนะ เยอะจังเลย อืม ในที่สุดก็กินเส้นจนหมด แต่น้ำกินไม่หมด
ถึงตัวนั่นแหละ
มื้อกลางวันเราก็ทานที่หมู่บ้าน Ramen เรียบร้อยแล้ว รสชาติก็ ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
ในตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่สวนสัตว์อาซาฮิยามะกัน
อ่า ด้านนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าสวนสัตว์ อันนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์จะเข้าทางด้านนี้ เดินเป็นขบวนตามๆกันไป ประภัย ดูสุนัขจิ้งจอก ด้านนี้จะเป็นนกกา กากา ตอนนี้เราก็เดินลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะไปดูตรงแมวน้ำกับหมีขั้วโลกก่อน แล้วก็ไปเตรียมเข้าแถวรอดูนกเพนกวิน ด้านนี้จะเป็นน้องหมี ไหนโอ้ มันไม่ใช่เป็นหมีขาวเนี่ยเป็นหมีดำอะ
หมีขาวอ่ะ
ด้านนี้จะเป็นกรงกวาง
ください。
จากกรงกวาง เดี๋ยวเราก็จะไปดูกรง
Asahiyama 動物園の狼についてご紹介します。ここにはさん頭の森林狼がいまして、ナラとカフェブルーニーです。メナは長女なんですけれども、狼には順位付けというものがありまして、その中で一番下位の狼に
นี่เป็นกรงนกฮูก ตัวสีขาวมองแทบไม่เห็นเลย
ดูไม่รู้เลย
นกฮูกสีขาว
แมว
โอ้แอบอยู่ตรงนั้นเองแมวแมวด้านนี้จะเป็นละคูสีแดง
本当は出たくないのになみたいな。
หมีขาวตัวใหญ่จัง <laughs> นี่เพนกวินตัวเล็กโดดลงน้ำนี่ เขาว่าใหญ่เลย ตอนนี้เพนกวินก็เตรียมตั้งขบวน ตัวสีน้ำตาลนี่น่าจะเป็นจ่าฝูง มาแล้วมาแล้ว <coughs> ขบวนพาเหรดนกเพนกวิน เด็กที่ไหนวะ ฮะ เด็กที่ไหนมามุดข้างล่าง หล่อเชียวตัวนี้ โอ้เดินเรียบร้อยดีจังเลย สุโขย ตอนนี้ก็ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกที่สวนสัตว์ Asahiyama ถ่ายคู่กับนกเพนกวิน ถ่ายคู่กับแมวน้ำ ถ่ายคู่กับวิวต่างๆของทางสวนสัตว์ อุณหภูมิตอนนี้ก็ลบ เจ็ดจุดเจ็ด องศา โอ้ เส้นทางนี้คือเส้นทางที่จะไปหมู่บ้านเทพนิยาย Ningle Terrace ที่ Hokkaido ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเมือง Furano แล้ว ถึงแล้วโรงแรมนิว Furano สกีรีสอร์ท เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านเทพนิยาย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรม ตอนนี้เรากำลังจะไป Ningle Terrace แล้ว ทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้า นี่ป้าย Ningle Terrace ได้ งั้นเดี๋ยวยืนถ่ายตรงนี้ก่อน ไปกันเลย ทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ ทางลงไป บ้านแต่หลังที่ Ningle Terrace บ้านเปียกไม้ที่นี่ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบห้า หลัง เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละหลังกัน อันนี้จะเป็นพวก handcraft ทำด้วยมือ เราสามารถเข้าไปดูข้างในได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
วิดีโอหน่อยนะ
สวัสดี snowman
น่ารักที่สุดเลยครับ น่ารักมากครับ รู้ตัวไหม
ก็เป็นอันครบ สิบห้า หลัง Ningle Terrace หมู่บ้านเทพนิยาย ด้านนี้ก็จะเป็นสวนสนุกย่อมๆ ลานกิจกรรม ของโรงแรม ครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นสกีรีสอร์ท อันนี้เป็นลานกิจกรรม ตอนนี้เราไม่มีเวลาทำลานกิจกรรมแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว ได้เวลา ในตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมที่เมืองอาซาฮิกาวะ เป็นโรงแรม พรีเซนต์ เดี๋ยวเรามาดู ห้องพักว่าเป็นยังไง พอเข้ามาข้างใน ห้องก็จะใหญ่กว่าเมื่อวาน มีเตียง สองเตียง ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปเหมือนเดิม กระทัดรัด อุปกรณ์ตามมาตรฐานตามโรงแรมญี่ปุ่น ในตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้างอีออนตอนสักเวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งเนาะ อ่าฮะ ตอนนี้ก็จะมาเดินเล่นมาเดินหาของกินมื้อเย็น ในตอนนี้หิมะก็โปรยปลายมา
หิมะสวยมาก
ฮ่า หิมะที่เมืองอาซาฮิกาวะก็จะเป็น หิมะแบบ ปุยนุ่น ฮ่าเป็นฝอยๆ จะไม่เหมือนกับที่ฮาโกดาเตะ ไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ ในห้างอีออนกัน
ในตอนนี้เราก็เดินที่ห้างอีออนเสร็จเรียบร้อย เราก็กำลังจะเดินกลับโรงแรม ระยะทางก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ใช้เวลาเดินก็ประมาณ สิบ กว่านาที กว่าจะถึงโรงแรม
ใช่
มาญี่ปุ่นไม่เคยมาเจอหิมะสักที
ถ้าเกิดอยากมาญี่ปุ่นอยากเจอหิมะต้องมา Hokkaido เมืองอื่นผมไม่ไป <laughs> ถึงแล้วเป้าหมายของเรา
ในที่สุดเราก็เดินมาถึงโรงแรมที่พักของเราจนได้ ก็ใช้เวลาพอสมควร ในตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่ม ถนนหน้าโรงแรมก็จะเงียบมาก แล้วก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ เดี๋ยวเราขอจบคลิป Hokkaido ในวันที่สามเพียงแค่เท่านี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ